สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อนี้นะคะก็เป็นมื้อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัด พระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะเมื่อนี้จะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ มาติดตามรับชมในทางโค้งสุดท้าย พระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่า พระอาจารย์จะเน้นจะย้ำให้ตัวไหนเนาะค่ะ หรือว่าจะฝันดีบ่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
อันนี้ว่าจะ
ก็จะไม่ให้พระอาจารย์ย้ำให้ด้วยนะครับ
เดี๋ยว
อืม
อันนี้เลขตัวนี้นะ อันนี้ว่าจะ
ตัวไหนพระอาจารย์
มันบอกเบาเท่าน่ะ มัน
ครับ
เอ่อ
ในสูตรนี้เปลี่ยนนะหรือยังไง
มาใช่ใช่ใช่มัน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 เปลี่ยนไอ้ตัวนี้จะเป็นหกตรงนี้จะเป็นเจ็ดนะ
ครับเอาทำไมหลายตัวขึ้น
เนี่ยมันจะเพิ่มเติมตรงเนี้ย
ทำไมหลายตัวขึ้น
มันมันวันนั้นมันบอกบอกผิดบอกผิด
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้หกกับเก้านี่มันตัวเดียวกัน
ครับ
เออ แต่มันมันมันบอกวันนั้นมันบอกผิด
ครับ
วันนั้นเพิ่งจะตื่นนอนด้วย
อืม
<laughs> เนี่ยเอา
เอาธรรมดาจะมีแค่เจ็ดตัวทำไมมันมีแปดละงวดนี้พระอาจารย์
ไม่ไอไอหกกับเก้านี่คือก็คือว่า จริงๆเนี่ยของมันจริง
อืม
ๆ มันจะเป็นเป็นแค่ตัวนี้
อืม เดี๋ยวเอฟ
แต่
ซี เอฟ ซี จะงงนะ เพราะว่าเราลง
อ่า อันนี้อันนี้ก็เลยทำทำอย่างนี้ไว้ให้
อืม ทำไมอะพระอาจารย์
อันนี้ทำทำอย่างนี้ไว้ให้
ครับผม
ไป
อืม
อันนี้อันนี้จะทำไว้ให้
ทำไม่ให้ใช่ไหม เอาชุดนี้
เอาชุดนี้เนี่ย
ครับ
อ่า
อืม
อันนี้เลขจุดในพรรษาใช่ไหม
ครับ
อันนี้เลขจุดอ่าอ่าเพชรเงินล้าน
ครับ อืม เพราะว่าเห็นเอ่อเลขทูบที่มาตั้งแต่งวดแรกคือ
ใช่ใช่ใช่ตัวนี้
ห้าสี่แปด
ใช่
ครับผม
อันนี้อันนี้เลขเพชรเงินล้าน
อืม ครับ อืม
เพชรเงินล้านก็เลย ถามว่าจะให้เน้นย้ำชอบตัวไหนคือชอบตัวนี้กับตัวนี้
อืม อ่าเอาท่านผู้ชม
อ่าอ่านี่นะ
ชุดนี้เน้นชุดนี้
เนี่ย อ่าเน้นชุดนี้
ครับ
คือเอามาจากตัวนี้
อืม
แล้วก็ธูปเพชรเงินล้าน
อืม
ถ้าถามว่าชอบตัวไหน คือชอบตัวนี้กับวันเกิดของตัวเอง
อืม อืม
ค่ะ
วัน
ครับ
วันเกิดของตัวเอง
อืม
สองตัวนี้
ครับผม
เลขอาจจะมาตรงกับไอ้ไอ้น้องเพชรเงินล้านเนี่ย มันจะมีแปดห้าแปดสองแล้วก็สองห้า
ครับ อืม
ก็เลยก็คือจะตัดให้
เท่ากับเลขเปลี่ยนเลยนะเนี่ยพระอาจารย์เนี่ย
เลขเปลี่ยน
อืม เพราะว่าถ้าชุด ชุดเนี้ยก็คือเหมือนกับอันนี้ไปเลย เพราะว่ามันไม่ มันมีตรงกันแค่ศูนย์ห้ากับหนึ่งเก้าแค่นั้นเอง
ใช่
อ่า นี่นะครับ
ก็คือจะเปลี่ยน
เพราะว่าเห็นไหมท่านผู้ชมนี่ชุดชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับผมนี่ชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดนะครับ
อืม
เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้ใหม่ถ้าเปลี่ยน
อ่าถ้าเปลี่ยน
นะครับ เอาเปลี่ยนเขียนให้ใหม่
แต่แต่มันจะแค่เฉพาะจะเป็นเฉพาะตะวน
มัน แต่มันเพิ่มไปจากเจ็ดตัวเป็นแปดตัวเลยเหรอพระอาจารย์
ใช่แต่ก็ตอนนี้ก็คือจะตัดตัดตัดออกให้ให้มันน้อยที่สุด
อื ม อ่ะแต่มันก็เยอะอยู่นะพระอาจารย์
อ่าเยอะอยู่ใช่ไหม
อ่า <laughs> ก็เยอะอยู่นะ
เลขหวยมันในตำราจริงๆมันเป็นตัวนี้นะ
ครับเดี๋ยวพระอาจารย์เขียนให้ใหม่
เนี่ย
อืมสามศูนย์
เจ็ด
เจ็ดอ่าเอาเขียนพระอาจารย์เขียนให้ใหม่
อ่า อันนี้
สี่ แปด ห้าอันนี้อ่ะเขียนสูตรให้ใหม่ท่านผู้ชม
นี่นะมันจะเป็นตัวนี้นะ
ครับเป็นตัวนี้อ่ะ
มันจะเป็นตัวนี้
ครับ
มันเป็นตัวนี้แล้วตอนนี้ตีเอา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 เลขธูปก่อนเนาะ
ครับ
เลขธูปในในพรรษาเนาะที่จุดเนาะวันนั้นเนาะ จะเอาไหม
เลขทูบ
ในพรรษาที่จุดวันเข้าพรรษา
ครับพระอาจารย์จับเลยพระอาจารย์จะให้ชุดไหนจับให้เลยครับผม
คือจะจับจับให้ชุดนี้เอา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 อืม
เลขทูบก็เขียนใส่ด้านข้างก็ได้พระอาจารย์
เอาเนาะเลขธูปเอาเขียนตรงนี้เนาะ
อ่าเอาปากกาแดงผมก็มีตรงนี้ ครับ
เอาเลขธูปก่อนเนี่ยเอาเลขเขียนเลขธูปให้ เลขธูป เนาะนี่เลขธูปเลขธูปเอาเอาเอาของเพชรเงินล้านเลยเนาะ
ครับ
จะเอาของเพชรเงินล้านหรือจะเอาวันในในเข้าพรรษาเพราะว่ามัน
เอาอย่างนี้ก็ได้พระอาจารย์พระอาจารย์เขียนเลขทูบแล้วก็ชุดสามตัว หรือจะจับเป็นชุดสามตัวไปเลยก็ได้มันอยู่ในชุดนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอพระอาจารย์
ใช่มันอยู่ในชุดเดียวกันแต่มัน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 มาตรงไอ้มันมาสองเนี่ย
อืม ครับอืม
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ให้ดู
อ่าก็เลขนี้ก็ได้ครับผม
เอาเอาเอาเลขธูปนี้เนาะ
ครับ
เอาห้า แปด สอง
ครับ
จับสามตัวเนาะวันนั้นวันนั้นจับให้แค่ เอ่อ ไอตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเอานี้เปลี่ยนให้ตัวนี้
ครับ
คือเลขที่ชอบก็คือ
สามศูนย์หก
จะจะจะให้น้อยที่สุด นี่จะเปลี่ยนให้แค่น้อยที่สุดเลยนะ
อ่าห้าแปดสองเอาห้าแปดสองก็ไปตรงกันเลขทูบอีก
ใช่
อืม
มันตรงกันแล้วก็ตรงกันกับวันในพรรษา
ครับ
การนี้ตัดเอาสองตัวคือ ตัดเอาสองตัวก็คือห้าเจ็ด กับสิบหกสิบหกนี่เป็นวันเกิดของตัวเอง
ครับ
ครบอายุครบเต็มห้าสิบพอดี
ครับ
ถ้าใครชอบนะ
ครับผม
แต่วันนี้ที่เขียนให้เบาเท่าก็ตัวไหน
อืม
ไอ้วิ่งห้าใช่ป่ะเด่นห้านะ
ครับ อ่ะแค่นี้แหละพระอาจารย์ไม่พวกนี้ไม่ลงอ่ะ
พวกนี้เอาถ้า เอฟ ซี ชอบนะก็คือ อันนี้ศูนย์หก แล้วก็ หนึ่งเก้าอ่า
อ่ะ ตัวเน้นตัวไหนเอาปากกาพระอาจารย์ให้เอาปากกาแดงวงไป
แล้วเน้นแล้วงวดนี้ ถ้างวดนี้ท่านเน้นถ้าเน้นเน้นเน้นนะก็คือชอบ ชอบตรงนี้สองตัวนี้
ครับ อืม
แต่เลขสามตัวชอบตัวนี้ นี่คือตัดให้แคบลง
ครับ อืมห้าสี่แปดก็คือไม่เอาแล้ว
ไม่เอาก็คือตัดออกให้มันแคบลง
อืมเอา ท่านผู้ชม
ถ้าเอฟ ซี ชอบให้ให้จับคู่เอา
อ่าเอาครับโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์
นี่คือเอาตัวนี้
นะครับ
ถ้าเด่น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 เนาะ
วิ่ง
เด่น ที่เบาเท่าเขียนให้วันนั้นคือเด่น เด่น เด่นห้านะ เนี่ยเด่นห้า
ครับ อืม
เนี่ย
อ้าวท่านผู้ชม นี่ครับ
มันเลขอาจจะตรงหลายสำนักนะถ้าถ้าจับคู่มาตัวนี้ก็คือห้าสองแปดสองสองห้า
อืม อืม อ่ะ
เดี๋ยวจะเอาลอตเตอรี่มาให้ดู
นี่ครับชุดที่พระอาจารย์ให้ต่องวดแต่โค้งสุดท้ายพระอาจารย์ตัดลงนะครับหรือเปลี่ยนตัว สามศูนย์เก้านี้เป็นสามศูนย์เจ็ดนะครับเอาเจ็ดมาใส่เก้านะครับนี่คือเน้นชุดเน้นชุดโค้งสุดท้าย นะครับ แต่ชุดที่พระอาจารย์เขียนไว้นี่มี มีห้าแปดห้าเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หก นะครับถ้าเด่นเด่นวิ่งวิ่งนะครับถ้าวิ่งคือวิ่งห้านะครับ
นี่คือนี่ได้ได้ลอตเตอรี่มา คือได้ลอตเตอรี่มา
ครับ
ตั้งใจจะซื้อเอาเลขหน้าเลขท้าย
ค่ะ
ครับผม
เออเอาเลขหน้าเลขท้ายเนี่ย ได้มาอย่างนี้
ครับ
แต่อันนี้ อันนี้ซื้อ เอ่อซื้อมาจากอ่าเสาอ่า
ครับ
หลักกิโลหลักกิโล
อืม
ซื้อเอาแต่หลักกิโล
อืม
เนี่ย
ค่ะ
ตั้งใจจะเอาซื้อเลขหน้าเลขท้าย
หลักกิโลในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
อื มครับอ่าท่านผู้ชม
เนี่ยซื้อแค่นี้
นะครับ
แต่เด่นมากก็คือชอบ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 คู่นี้
หนึ่งหกอ่าหนึ่งหกกับห้าเจ็ดอ่าท่านผู้ชมนะครับ
อ่า แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ชอบศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์ห้า
อืม
หนึ่งเก้านี้น่าจะ อั้นแล้ว
อืม
ค่ะ
เอาโค้งสุดท้าย
เนี่ยโค้งสุดท้ายชอบ
แต่ให้ทีแรกตัว แปดห้าสี่นี่ตัดไปเลขเลขทูบที่จุดที่แรกไม่เอา
ไม่เอา
นะครับเก้าห้าสี่ก็ตัดไปเหลือเหลือสามตัวมาให้ สามศูนย์หกกับห้าแปดสองนะครับ
ใช่
สองหางท่านผู้ชม
เอาแค่สองหางเอา
ครับ อืม
ก็คือทำกราฟไว้ให้ว่า
อันนี้ถ้าชุดเต็มชุดเต็มชุดใหม่
อันนี้ ชุดใหม่
ก็จะมีหนึ่งศูนย์เก้าห้าแปดสี่แต่ห้าสี่แปดก็ยังมีแต่พระอาจารย์ตัดออกไปเหลือสามศูนย์หกกับห้าแปดสอง ครับถ้าชุด ถ้าชุดแถวบนนี้ก็จะมีหกด้วยแต่พระอาจารย์ตัดก็คือให้เหลือเท่าเดิมเจ็ดตัวในชุดตาราง
เจ็ดตัวใช่
ในชุดสูตร
ชุดสูตร
นะครับเอางวดวันที่
สิบหก
อาจารย์วันนี้อ่าเดี๋ยวนะครับ
ไม่ลืมเขียนวันที่ให้
นะครับ สิบหกทับแปดทับหกหกท่านผู้ชม ครับวันที่สิบหก
นี่น่ะซื้อไปแล้วแต่อยู่กับโยม
ครับห้าเจ็ดนี่ใช่ไหม
ใช่เจ็ดห้าห้าเจ็ดอยู่กับโยม
ครับ อ่าเอาแคป
ชอบคู่นี้
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับโค้งสุดท้ายพระอาจารย์วัดป่านะครับ
จะซื้อตามวันเกิดตัวเองวันวันวันหวยออก
อืม อืมครับผมนะครับแต่ในนี้ไม่มีหกนะอาจารย์
จ้ะ อัน
ตั้งว่ามันไม่ค่อย
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะคะโค้งสุดท้ายพระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ
หก
งวด สิบหก สิงหาคมพศ
สาม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แปด
ค่ะ
ศูนย์อะไรนะเมื่อกี้นี่ศูนย์หนึ่งนะ
พระอาจารย์ตัดมาให้แล้วเนาะค่ะชุดสามตัวเนาะค่ะก็จะเหลืออยู่
อืม
สามศูนย์หก
ไม่ตั้ง
ห้าแปดสอง เนาะค่ะก็ตรงกับเลขธูปห้าแปดสอง ตรงกับเลขธูปเพชรเงินล้านเนาะค่ะชุดสองตัวเนาะค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่งหก
อันอันนี้เนี่ยบ่าวเฒ่า
ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ฉันบอกกับแม่ค้าบอกว่าเอาเลขหน้าเลขท้ายก็ได้
เน้นที่ห้าเจ็ดกับ หนึ่งหก ค่ะ
นี่ไม่ให้เหมือนกัน
เด่นห้าวิ่งห้าเนาะค่ะผู้ชมค่ะพิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน
เออแต่ มันได้มาสองใบมันมัน มันเลขกลับกัน แล้วก็ ไอ้ไอ้ตัวนี้น่ะ
โชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะ
มันก็มาเลขเลขเลขทูปในวันษาแต่เลขตัว
พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
แต่เลขท้ายมันมา